ครับผมต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะต้อง ทำให้เป็นตัว L ก่อนก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นฝา ด้านซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นด้านใดด้านหนึ่งนะครับ พอเป็นตัว L เสร็จ วิธีประกอบก็ตอกนะครับ พยายามตอกใส่เสาเนี่ยครับ ตอกจากตรงนี้ใส่เสาเนี่ย นะครับสองข้าง คือข้างหน้ากับข้างหน้าโน้นกับตรงนี้ แล้วก็ค่อยมาไล่ตอกตรงนี้ นะครับ ใช้ตะปูเข็มนะครับ ตะปูเข็มเล็กๆอย่างเงี้ย นะครับ คือเริ่มแรก อยากจะ เอาแบบง่ายๆเป็นงานอดิเรกนะครับ เครื่องมือไม่กี่ชิ้นนะครับ สำหรับผู้เข้าอบรม แต่สำหรับคนที่ อาจจะเคยมีฝีมือทางด้านนี้และมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็ ประยุกต์เอานะครับ แต่หลักๆก็คือใช้เครื่องมือง่ายๆนะครับ หาเศษไม้มานะครับ ส่วนประกอบก็จะมี ฝา นะครับ ฝาด้านข้างซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ ฝาปิด ก้นกล่องนะครับ แล้วก็จะมีประกอบ นะครับ ประกอบท้ายกล่องแล้วก็หน้านะครับ ก็คล้ายๆกันครับ ก็คือเอาไม้มาตอกใส่นะครับ ส่วนฝาก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับใน EP ต่อไปผมจะประกอบ ก้นแล้วก็หน้านะครับ